ชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะคุณผู้ชม กำลังเริ่มชาวนากำลังเริ่มทำนาค่ะ เริ่มทำนาก็คือไถแล้วก็เตรียมหว่านเนี่ยค่ะ ที่สุโขทัยเขาเรียกว่าทำเทือกนาค่ะ ก็คือไถแล้วก็คาดแล้วก็ปั่นให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ชมนกค่ะคุณผู้ชม นกก็จะมากินตัวแมลงค่ะคุณผู้ชม กินตัวแมลง กินพวกหอยพวก ปลาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า จะมีตัวแมลงเยอะ เพราะว่าเพิ่งจะไถแล้วก็ไถคาดปั่นนาค่ะ สุโขทัยเรียกปั่นนาค่ะ ใหม่ๆนกก็จะมาเยอะๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆค่ะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆของชาวสุโขทัยค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีการทำนา พอฝนเริ่มตก เดือนพฤษภาก็จะเริ่มทำนากันค่ะ เริ่มทำนากัน นี่แหละค่ะ ธรรมชาติสวยงามค่ะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆค่ะ เขาเรียกนกปากห่างค่ะคุณผู้ชม นกปากห่าง ดูไกลๆหรือว่า คนที่ไม่ได้รู้จักหรือว่าสัมผัสท้องทุ่งนาก็จะคิดว่าเป็นนกกระยางค่ะ แต่ไม่ใช่ค่ะ นกปากห่างก็คือเขาจะช่วยกินหอยเชอรี่ค่ะ เพราะว่าหอยเชอรี่จะกัดกินต้นข้าวค่ะ ต้นข้าวจะมีปัญหามาก แต่ตั้งแต่มีนกปากห่างเนี่ยค่ะมา หอยเชอรี่ก็ลดน้อยถอยลงไปค่ะ เพราะว่านกปากห่างเขาจะปากเขาจะใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม ปากใหญ่มาก เขาก็จะกินหอยเชอรี่ค่ะ เป็นศัตรูตัวร้ายของหอยเชอรี่ค่ะ แต่เป็นผลดีกับชาวนาค่ะคุณผู้ชม เป็นผลดีกับชาวนามากๆ ก็คือหอยเชอรี่จะไม่มีในนาอีกต่อไปค่ะ จะไม่มีในนาอีกต่อไป จะมีบ้างบางพื้นที่เพียงเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม มีบ้างบางพื้นที่นะคะ บางพื้นที่เพียงเล็กน้อยค่ะ แต่ส่วนมากที่นี่ก็คือตำบลบ้านใหม่สุขเกษม อำเภอไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะคุณผู้ชม ถ้ามีนกปากห่างเยอะๆแบบนี้ในนาจะไม่มี เจ้าหอยเชอรี่ค่ะ หอยเชอรี่ก็คือลูกเขาไข่เขาจะเป็นสีชมพูสวยมาก สวยมาก บางคนเขาก็นำไปปรุงเป็นอาหารได้ค่ะ เขาบอกว่าทำลาบอร่อยมาก หอยเชอรี่ แต่ผู้จัดก็ยังไม่เคยค่ะ ยังไม่เคยชิม ยังไม่เคยกินค่ะ ยังไม่เคยทดลองค่ะ วันนี้ก็ อาภรณ์ชาแนลก็พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศนี่ค่ะ หลังบ้านเป็น ที่นาของพี่ชายค่ะ ของพี่ชายเป็นญาติกันค่ะ ก็เพิ่งจะไถแล้วก็ปั่นแล้วก็คาด ให้เนี่ยค่ะ ดินโคลนเนี่ยค่ะ เทือกนาเนี่ยค่ะ ละเอียดแล้วก็ต่อไปก็จะทำการหว่านข้าวค่ะ ทำการหว่านข้าว หว่านข้าวต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือหว่านข้าวค่ะ หว่านข้าว ช่วงนี้ ไถคาดปั่นนาเสร็จใหม่ๆ ก็จะมีนกเนี่ยค่ะ นกปากห่างเยอะมากค่ะ เยอะมาก ก็จะบินไปมาค่ะ เพราะว่า ทุ่งนาก็จะยาวเข้าไปข้างในนั่นนะคะแต่ว่าบ้านพี่สาวบังทิวทัศน์ตรงนั้นก่อน ก็ให้ชมได้แค่นี้ค่ะ ชมได้แค่นี้ก็โอเคค่ะ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆที่ ได้รับความผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกดีๆค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างได้ค่ะ อาภรณ์ชาแนลค่ะ อาภรณ์ชาแนลค่ะ พามาชมบรรยากาศวิถีชีวิต ของชาวบ้านแบบบ้านๆค่ะ แบบบ้านๆค่ะ เสียงที่ดังอยู่ก็คือรถไถนาค่ะ พี่ชายกำลัง ล้างค่ะ ล้างรถไถนาก็คือใช้น้ำประปานี่ค่ะ ฉีดล้างทำความสะอาดรถไถนาค่ะ